สวัสดีทุกคน ตอนนี้กำลังทำการงัดปูนนะคะ ไม่ต้องแยก ไม่ต้องแยกอะไรทั้งสิ้น งัดลูกเดียวนะคะ นี่ ความหนานะคะ ที่รถคันนี้แยกนะคะ เอ้ยไม่ใช่แยกค่ะพูดติดปากงัดออกมานะคะ เป็นแท่นเลย เป็น footing นะคะ พื้นที่แคบค่ะ ต้องถอยรถออกมาอย่างนี้ ข้างหน้าก็แคบ ทั้งซอยก็แคบ โอ้โห แคบไม่ไหว เข้ายาก เลี้ยวยาก ออกยากนะทุกคน จ้า